ใครจะเติมเกม Miraibo Go นะครับ แนะนำเติมกับร้าน Easycard นะครับ ถูกกว่าสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ ใครสนใจก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการของผมเรสเกมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาเล่นกันกับ Miraibo Go นะครับ Happy Halloween กันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้คือต้องบอกว่าจัดไปเลย 2 คลิปนะวันนี้เพราะว่าวันนี้นะครับ Miraibo Go ของเราก็ได้มี patch ใหญ่นะประจำวันที่ 31 ตุลาคือต้องบอกว่า patch ใหญ่มาก อัปเดตเยอะมากนะครับแต่ไม่รู้ว่า bug จะเยอะชิบหายเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ Miraibo Go จะมีระบบ season แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า season คืออะไรสำคัญยังไงเล่นยังไงมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับก่อนอื่นขอแนะนำดีพีนะครับโปรแกรมจำลองในเกม PC เช่นเคยนะครับผมใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองในการเล่นเกม PC ไม่ว่าจะเล่น Miraibo Go เล่น FK จะเล่นเกมมือถือได้ก็ตามเล่นแล็กเล่นอะไรก็ตามเนี่ยเล่นผ่าน LDPlayer ได้นะครับเปิดหลายจอได้ด้วยใครที่สนใจก็สามารถกดโหลด LDPlayer ได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้กดได้เลยไม่ใช่ลิงก์ว่าลิงก์โกงอะไรทั้งสิ้นนะครับผมมาเลยเรามาเข้าเรื่องกันเลย นะวันนี้ผมก็เพิ่งมีเวลาเล่นคือต้องบอกว่าเซิร์ฟก็ปิดนานเหมือนกันเพิ่งเปิดประมาณทุ่ม2ทุ่มนะก็มีระบบ season มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าระบบ season คืออะไร คือต้องบอกว่าระบบ season ของ Miraibo Go เนี่ยดีนะเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเราเล่นมาประมาณยังไม่ถึงเดือนเนี่ยมันพอมันเริ่มตันมันก็จะเริ่มไม่ค่อยมีอะไรทำ ตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยเขาก็มีระบบ season เข้ามานะครับซึ่งระบบ season เนี่ย โอ้ season มาพร้อมธีมฮาโลวีนพอดีนะเพราะว่ามันเป็นช่วง31ตุลาเนาะเขาจะมีระบบ season เข้ามามีมอนใหม่มีโซนใหม่มี PVP ด้วยนะต้องบอกมี PVP ด้วยส่วนเรื่อง patch เดี๋ยวเราเข้ามาดู patch รายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างใน patch ที่น่าสนใจ วันนี้เอาเรื่องระบบ season ก่อน season คืออะไร season นะครับให้ทุกคนดูที่ขวามือนะครับขวามือจอตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีโลกเพิ่มมาอีกโลกหนึ่งคือสีเขียวเนี่ยจะเป็นโลกปกติเรียกว่าโลกถาวรซึ่งถ้าใครเล่นโลกฟรีก็อยู่มีเซิร์ฟฟรีของตัวเองอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว VIP ก็มีเซิร์ฟตัวเองส่วนใครที่มีเซิร์ฟกิลอย่างกิลผมเนี่ยตอนนี้คือตอนนี้โฆษณาอีกรอบนึง กิลตอนนี้รับได้อีกแค่3ที่เท่านั้นย้ำว่า3ที่เท่านั้นนะครับใครสนใจให้รีบสมัครมาเลยก็คือกดสมัคร member ช่องนะครับกดเข้าร่วมชุมชนมาเลยแล้วก็เข้า Discord เดี๋ยวแปะวิธีไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับเข้ามาสอบถามได้ว่าพี่เข้าไงครับกดสมัคร member อะไรถามได้นะครับผม3ที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับก็ member เดือนละ80 บาทนะทีนี้เซิร์ฟกิลนะก็ได้ EXP เพิ่มขึ้น 30% ด้วยอันนี้เรียกว่าอันนี้เป็นโลก Classic World ให้สังเกตซ้ายมือบนเขาจะเขียนว่า Classic World เป็นโลกที่ ไม่มีวันหมดเวลาเล่นได้ตลอดเวลา คืออยากเล่นเมื่อไหร่ก็เข้ามาเล่นได้เลย โลกเนี้ยมันเป็นโลกแบบโลกถาวรเอาง่ายๆว่าเป็นโลกถาวรเป็นโลกปกตินะครับ โลกปกติ โลก classic world นะ เนี่ยอย่างผมใช่ไหมเซิร์ฟกิลผมก็กดเข้าเซิร์ฟกิลมา เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นโลกถาวร เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันจะต่างกันยังไง นะครับ คือโลกปกติโลกถาวรเนี่ย เราจะเข้ามาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วสิ่งที่เราเล่นไว้ก็ไม่มีหายเนี่ย อันนี้ที่ผมเล่นไว้เนาะ มอนพาวเพลเอ้ยไม่ใช่พาวมอนเมินอะไรตัวละครเลเวลเท่าไหร่ที่เราจับมาทั้งหมดของที่เราสร้างทั้งหมดยังอยู่เหมือนเดิม progress ไม่ว่าจะเป็นแผนที่โลกที่เราเปิด map ไปแล้วเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ อันนี้เรียกว่าโลกปกติหรือโลกธรรมดา โลกถาวรนะ ทีนี้ เกมมีระบบ season ขึ้นมา season เนี่ยมันจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลก season แยกเลยก็คือสีม่วงตรงนี้ สังเกตดีนะครับ มันจะมีระยะเวลาอยู่แค่ 20 วันเท่านั้น 20 วันเท่านั้นนะจำกัดเวลา แล้วก็พอเข้าโลก season มาให้สังเกตซ้ายมือบนจะเขียนว่า season world ซึ่งตอนนี้เป็น season ที่ 1 ชื่อ season ว่า Abyssal Souls นะครับ season นี้เนี่ยมันจะมีหลายสิ่งก็คือการเริ่มมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เลเวล1เลยนะ ของที่เราเคยมีมาทั้งหมดเลเวลที่เราเคยมีมาในอีกโลกหนึ่งมอนที่เราเคยจับมาทุกอย่างที่เราสร้างไว้ ในโลกที่ 1 โลกปกติเนี่ยจะไม่ได้ยกมาเล่นในโลกนี้ นะครับ จะเริ่มใหม่หมด นะ แล้วก็มันจะเริ่ม EXP ได้ที่ 130%ก็คือจะเวลไวกว่าโลกปกติ แล้วถ้ายิ่งใครเล่นเซิร์ฟ VIP หรือเซิร์ฟกิลเนี่ย จะยิ่งเวลเยอะขึ้นไปอีก นะครับ ถ้าเล่นเซิร์ฟกิลเล่นเซิร์ฟนี้ด้วย แล้วก็เติม VIP ด้วย โอ้โห XP จะไวมาก เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าผมเล่นกิลด้วย แล้วก็เติม VIP ด้วยนะ แล้วก็ยิ่งบวกกับ season มันบวกอยู่แล้ว 130 มันจะยิ่งไวมาก นะครับ แล้วก็ season นี้เนี่ยมันจะเพิ่มความยากในการต่อสู้กับมอนตอนกลางคืน ใน dungeon จะยากขึ้น บอสหอยากขึ้นนะครับทำให้เรามีความตื่นตาตื่นใจและได้รางวัลมากขึ้นด้วยนะ ครับ คือการผ่านด่านการชนะรางวัลใน season นี้เนี่ยรางวัลจะอยู่ด้านล่างนี้เลย ผมว่านะ ก็อย่างแรกเลยคือจะมีหมวกเอาไว้ใส่ นะ หมวกประจำ season คือ season นี้เนี่ย ถ้าสมมติเราไปตีบอสชนะหออะไรได้ มันจะได้รางวัล season ก็คือมีพวกสร้อยเนี่ยมีสร้อย นะ เอาไว้อันแรกคือ when the weather attack อันนี้คือเครื่องประดับของมอนใช่ไหมเนี่ย น่าจะของมอนนะ ถ้าเกิดว่าเราโจมตี ตึ๊ดตึ๊ด มอนจะไม่มีทางตาย จะเลือดเหลือแค่หนึ่ง อันนี้ดีมากนะครับ ของนี้ดีมาก เพราะว่าเอาไว้จับมอนเวลาเราตีแรงเกินไปเนี่ย เรายั้งมือไม่ทันมอนแม่งตาย ถ้าเกิดเราใส่นี้ไว้เนี่ย มอนจะไม่มีทางตาย เลือดจะเหลือน้อยที่สุดที่1 1เลือดเหลือ1เสมอ เอาไว้จับบอสอะไรได้สบายเลย ถ้าเรามีสร้อยอันนี้นะครับ อันที่2อันนี้ Pumpkin Guard นะครับ ก็คือเป็นของสวมใส่เช่นเดียวกันนะ เวลาใส่ will go up on their feet ตีมอนปุ๊บจะมี ฟักทองเกิดขึ้นที่ใต้ตีนม่อน แล้วมันจะระเบิดตูมตามตูมตามทุกๆ 2 วิ เฮ้ยดีมากนะ ดีอันนี้คือทำ damage แรงขึ้น ใส่แล้วทำ damage แรงขึ้น อันที่ 3 นี่คือ หลังจากตอนกลางคืน ถ้าตอนกลางคืน 10% ตอนกลางคืนจะป้องกันธาตุมืดเพิ่มขึ้น 10%และถ้ามอนที่เราเรียกออกมาเนี่ยเป็นธาตุมืด มอนธาตุมืดจะตีแรงขึ้น 15%เฮ้ย อันนี้ดีมาก สุดจัดว่ะ อันเนี้ย when the wearer receive dark attack the damage taken อันนี้ถ้าเกิดคนสวมใส่เราสวมใส่นี้ไว้นะ เราจะได้รับ damage ธาตุมืดลดลง 20%ดังนั้นของตรงนี้เป็นของ season ทั้งหมด แล้วมีของสวมใส่เป็น season ด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็น limited exclusive season เลย ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าให้ทุกคนนะฮะรีบมาเล่น season กันนะ เพื่อมาเอารางวัลตรงนี้ ไอ้โลกประจำเนี่ยอย่าเพิ่งเล่น มาเล่น season ก่อน เพราะมันมีระยะเวลาแค่ 20 วัน มาเก็บรางวัล season ให้หมดก่อนแล้วค่อยกลับเล่นโลกเก่าก็ได้ แล้วในโลก season เนี่ยมันมีสิ่งใหม่อื่นอีกก็คือฉากใหม่ๆนะครับ ของใหม่ๆ ต้นไม้ใหม่ๆ มีธีมใหม่เป็น แล้วก็มีไลโบะใหม่ๆด้วยนะ มีตัวใหม่ที่เป็นตัวธีมฮาโลวีนด้วยนะครับ แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างฮาโลวีนด้วยนะใน season นี้ก็คือเนี่ยมีของสร้างใหม่ 4 อันตรงนี้เลยเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็มีระบบ PVP ด้วยนะครับใน season นี้เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้กิลผมมาละสามคนเดี๋ยวต้องมารีบเล่นละ เดี๋ยวกิลผมแย่งพื้นที่หมดมาก่อนได้ก่อน <laughs> นะมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ในกิลเล่นด้วยกันได้ คือถ้าเกิดเป็น introvert ambivert อะไรก็มาเล่นได้ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกัน เล่นคนเดียวก็ได้ มาเล่นเซิร์ฟกิลแล้วมาเล่นคนเดียวก็ได้ คือมาเล่นเซิร์ฟกิลเนี่ยไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องมาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วแต่สะดวก ถ้าเพื่อนเหงาก็ชวนเพื่อนๆมาเล่น ชวนเพื่อนในกิลเดียวกันมาเล่นกันก็ได้ เพราะมี Discord ให้ นี่เห็นไหมเซิร์ฟกิลมีโซน arena ตรงนั้นนะผมเดาว่าน่าเป็นโซน arena นะ เห็นไหมครับ แล้วก็เล่นใหม่หมด นี่แล้วสองว้ามันจะกลายเป็น pumpkin แบบนี้เลยนะ สุดจัดไหม สุดจัดไหมนี่คือเสา warp นะครับ Soul Power เฮ้ย เชี่ย มี Soul Power Ascension ด้วยว่า คืออะไรวะเนี่ย ไว้อัพ stat ว่ะ Current Soul Power เฮ้ย เฮ้ย Please select Soul Power to upgrade then click ให้เราเลือก Soul ก่อนว่าเราจะอัปเกรดอันไหน แล้วทำไมกูเลือกไม่ได้อะ Current Soul Power insufficient อ๋อ ไม่พอเหรอ อ๋อ คอร์ส0 next level อ๋อ next level ใช้ 72 อันนี้ต้องใช้ไอ้แต้มไฟเนี่ย100 อันนะครับ แล้วก็มาอัปเกรดระบบ season ระบบ season ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ผมเกือบลืมเลยเรียนที่เห็น คือนี่นะ stat เนี่ย stat มันจะอัพไม่ได้แล้วนะ มันจะไปอัพที่เลเวล season คือตรงนี้แทน เหมือนเกมที่ผมเล่นในเกมเลย AFK เหมือนกันเลย AFK จะนี่เลยมันคือ stat season นะครับ stat season เออ อัพเลเวลปกติไม่ได้แล้วนะ ถ้าเกิดเป็นโลกปกติถ้ามันมีเรา level up เนี่ยมันเราจะไม่ต้องมีแต้มไปอัพ stat ตรงนี้เนาะ แต่ว่าโลก season คือเราต้องไปเก็บ ไอ้ลูกไฟเนี่ย เอามาอัพ stat พลังโจมตีวิ่งไว พลังเวท ตามนี้เลย เฮ้ย น่าตื่นเต้นขึ้นเยอะว่ะ อ่ะ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน อันนี้เดี๋ยวต้องหาจุดสร้างบ้านด้วย เดี๋ยวมาสร้างบ้านก่อน เอาว่าประมาณนี้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบเล่นแล้วว่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะช้าเกินไป ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันต่อใน part ต่อไป เดี๋ยวมาแนะนำเทคนิคกันต่อด้วยถ้ามีอะไร เออ อย่างหนึ่งเกือบลืมเกือบลืม นี่นะครับ Battle Pass ซื้อกันด้วยถ้ามีเงินนะ เพราะว่ารางวัลดีมาก เอาไว้เพิ่มไอเนี้ยค่าความสนิท ซึ่งค่าความสนิทเนี่ย end game จะสำคัญ แล้วก็ได้สมุด expertise เอาไว้อัพ skill อะไรอย่างงี้ มีโอ้โห costume โอ้ยเกมแม่งน่าเล่นขึ้นเยอะ ผมบอกเลยน่าเล่นขึ้นเยอะจะจัด นะครับ ขอบคุณมากนะที่จบต่อด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เทคนิคมาแชร์กันแน่นอนนะครับผมมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเลย แล้วก็อย่าลืมมาเข้าคิวกัน3ที่นะ3ที่สุดท้ายมาก่อนได้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ